ปื๊ด ดอกนี่แหม สาวลัน อุ้ย งามแฮง ดอกตุ้มๆ สิครับ ว้าว เห็นไหมครับ ออกเนียนแฮงครับ
โอ้ งาม
ดอกใหญ่คักเลย พี่
อุ้ย ดอกนี่ค่ะ เบิ่งขา
นี่คือดอกตูมครับ ของเห็ดขี้เดือนหรือว่าเห็ดไส้เดือนครับ ปื๊ด นี่ ดอกตูมเห็ดถ่านครับ งามแฮงพุ้น ดอกหนึ่ง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่น้องครับ กับมื้อนี้บ่าวโยกับสาวลันนะครับ จะพาเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าครับ มื้อนี้หมายก็อยู่คือทางพี้แหละครับ ทางตำบลแค่นะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆ จะแวะไปเบิ่งบ้านยางกุดคือเก่าครับ มาลุ้นว่ามื้อนี้สิมาบ่เนาะ มาถึงดอกแรกครับมื้อนี้ครับ เห็ดตับควายครับ ตรงนี้ตับเต่า ดอกงามๆ เลยครับ เห็นไหมครับ ออกเนียนแฮงครับ
โอ้
ดอกใหญ่คักเลย พี่
อุ้ย ดอกนี่ค่ะ เบิ่งขา
ครับ ดอกใหญ่ๆ เลยครับ กำลังกินเลย เห็ดขาวดินด้านหน้าครับ อู้ นั่น
อู้ ดอกงามค่ะ ดอกใหญ่แฮงจ้ะ
ดอกสวยๆ งามๆ เลยครับ นี่คือเห็ดหลังแหล่ แล้วเห็ดหน้าแหล่ครับ ดอกงามๆ จังซี่เลยพี่น้อง โอ้ย ตูม ได้หลายๆ เนาะ สาวลันเนาะ
จ้ะ
แกงแซ่บครับ โอ้ ดอกงามแฮงครับดอกนี้
จ้า โอ้ย ดอก
จะดอกเห็ด งามอีหลีครับ ดอกเห็ดเฮา พุ้นดอกหนึ่งครับ ดอกตูมก็มี ติดไม้ติดไม้เด้อครับ นี่นะ โอ้โห นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง สวยดีครับ ค่อยๆ ส่องหา ต้องค่อยๆ ส่องหาสิครับ แนมในพุ่มในเปื่อยไป เห็ดอีหยังเนาะ ออกอยู่กลางทาง อ๋อ เห็ดไอ้ลิ้นหมา ปีปื๊ด ดอกนี่แหม สาวลัน อุ้ย งามแฮง ดอกตุ้มๆ สิครับ สะออนเด้ครับ ว้าด สี ชวนกินแฮงครับ ครับ นี่คือเห็ดหลังแหล่นะครับ หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ครับ รสชาติบ่ขมครับ หลังของเขาเวลาแกงจะเหนียวนะสาลัน
จ้ะ
รสชาติแซ่บแฮงครับ
เหมือนกับเห็ดกอแดงใหญ่เลยจ้ะ แต่มันจะบ่แข็งเท่ากอแดงใหญ่จ้ะ
ดอกตุ้มๆ ก็มี เห็นบ่ ปิดไว้ครับ อันนี้อิหยังใสๆ นะ
ไหน
นั่นน่ะ เห็นบ่ สะเก็ดขาวๆ ใสๆ น่ะ นั่น บ่เห็นบ่ ใสๆ นี่ไหม
นี่บ่
เออ
ยางใหม่
เอามาเบิ่งมื้อละ คือยังงามเลย เหมือนเพชรเลยไหม เบิ่งนี่ใสปิ๊งเลยครับนี่ เหลื่อมมากๆ เลย
หล่น หล่น
นี่ ยางใหม่ก็งาม เบิ่งสาวหลานพ่อครับ เอา เห็ดขาวดินแหม
ดอกใหญ่แฮง
ดอกงามดี เบื้องหลังครับ นี่ ลักษณะเป็นสีครับ
เห็ดตาหลาบเนาะ
แม่น ดอกงามแม่น เห็ดขาวดินหรือเห็ดข้าวแป้งครับ นิยมนำไปชุบแป้งทอดครับแซ่บ หรือว่าจะเอาไข่ทอดใส่ไข่ก็แซ่บครับ ผัดก็แซ่บครับ นี่คือเห็ดขี้กะโรย หรือว่าเห็ดไส้เดือนครับ ถ้าเห็ดนี่ออกมื้อใด เห็ดระโงกก็จะออกตามครับ กินได้ครับ หมกใส่ใบตองสาดแซ่บ หอมดีเลยเด้นี่ นี่คือดอกตูมครับ ของเห็ดขี้กระเดือนหรือว่าเห็ดไส้เดือนครับ
หมดจ้ะ
บ่ได้เนาะ ขาผู้ด้านหน้ามีแต่ดอกตูม อืด นี่ ดอกตูมเห็ดถ่านครับ งามแฮงพุ้น ดอกหนึ่ง อาจจะออกหลายๆ เลยเนาะ
เห็ดถ่านจ้ะ
ส่วนนี้เป็นดอกบาน รสชาติแซ่บคือกันครับ วิธีเฮ็ดกินก็คือนำไปนึ่งจิ้มแจ่วครับ หรือว่าจะผัดก็ได้ครับ
กำลังบานเด้อ
สมัยก่อนผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยเก็บดอก เพราะว่าเห็ดมันมีหลากหลายครับ ซุมื้อนี้เห็ดหายาก บ่าวยงก็พยายามจะหาเห็ดที่กินได้ครับ คิดว่ากินได้ ถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าแต่ละปีมีแต่คนกินเห็ดเบื่อตายครับ ก็เป็นห่วงพี่น้องนำ เกิดน้ำพ่นบ่ นี่เด้ นี่เด้ อ๋อ นี่ เห็ดถ่านมีอยู่สามแบบ สามแบบครับ คือมีเห็ดถ่านเลือด เห็ดถ่านช้าง เห็ดถ่านช้างที่ดอกใหญ่ๆ ครับ บ่หอม แล้วก็เห็ดจูคูครับ จะมีความหอม แม่นบ่ล่ะ ในใบตองซั่นครับ โอ้ ดอกเขาแล้ว พอได้อยู่ ออกอยู่ในใบตองสิครับ สำนึกแนมบ่เห็นเลย เฒ่าแล้ว ดอกเฒ่าจั่งใด๋ที่กินบ่ได้สะหลัน
นี่จ้ะ หลัง
เบิ่งหลังจะดำครับจั่งซี้ หลังจะดำจั่งซี้ กินบ่ได้เด้อครับ
สีก็ดำจ้ะ เป็นขาว นี่คือดอกอ่อน
เราเบิ่งใต้ท้องครับ ตัดใต้ท้องให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ส่ำนี้ก็ถือว่าเกือบแก่ครับ เกือบเฒ่า แต่ก็กินได้ ถ้าออกเป็นดำๆ น่ะแม่นเลยครับ กินบ่ได้เด้อ ถ้าเว้าถึงโซนนี้ครับ เห็ดระโงกเหลือง เห็ดผึ้งตอง เห็ดผึ้งขาลายนี่ออกหนาหนา แต่มารอบนี้ฝนเพิ่งแต่มาครับ ก็ต้องรออีกจักหน่อยล่ะ อาจจะออกรอบนี้ก็ได้ครับ หาตามฮอยเก่าครับ ครับ ดอกงามๆ เลย เห็ดโพน ดอกเห็ดตะไคร้ครับ ผมเห็นแวบๆ อยู่นี่ดอกหนึ่งอยู่ไสน้อสลัน อันนี้แม่นบ่นี่ แม่นบ่ โอ้ย แม่นอีหลี ว้าว ดอกสวยมากครับ เห็ดโพน แล้วเห็ดตะไคร้หอมครับ นี่ ที่หลายๆ คนอยากจะลิ้มลองรสชาติครับ เป็นเห็ดที่เฮ็ดกับข้าวแซ่บ โดยเฉพาะตำป่นครับ หอม ครับ คั่วเลย แจ่วกับผัก ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตุ๊แซ่บ เจ้าเคลียร์หาเห็ดหยังกันเนาะ แตกหมดเลยโพน อยู่ทางโพนครับ เห็ดอะไรครับ มาดูครับใกล้ๆ
โอ้ นี่จุ่ม
นั่นดิ จุ่มนั่นบุญนี่
นี่ก็แม่น เออ นี่ก็แม่น
แม่น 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 เห็ดโพนอีหลี เห็ดตะไคร้
ไข่ขาว
แม่น หอมดีพี่เนาะ ไอ้ดอกตูม
โอ้ นี่
เปิดออกจังเห็น โอ้ นี่ครับ อยู่จั่งซี้ เห็ดขี้ถี่ดอก มีแต่ใบตอง
บ่ แต่สิได้เก็บบ่ นี่แหละวันเจ้าเนาะ นี่ดี
ในที่สุดสาวหลั่นก็พ้อจนได้ครับ สิปิดดีปานใดก็เห็นคือเก่า ที่แม่นเจ้า แน่นอนแน่ง สายตาไก่ป่า เห็ดเผิ้งคามครับดอกหนึ่ง เหมือนว่าส่วนนี้เริ่มออกนะ เห็ดเผิ้งหวายดอกหนึ่งครับ หรือว่าเห็ดเผิ้งขาลาย ดอกหนึ่งครับ โอ้ย บ่นว่าได้เคลียร์หยังนี่เอง เห็ดขาวดิน
ยายนำหาบ่เห็น หาหมู่ก็เลยย่างในทาง
นี่เด้ คนเคลียร์
พอโตแล้ว
หามาแต่หม่องใด
เห็ดโพนครับ ออกอยู่ข้างทางเลย ดอกงามๆ นะครับ เห็ดโพน หรือว่าเห็ดไข่ครับ โอ้ย ดอกนี้สาวหลั่น ดอกงามๆ ครับ จังซี่ อยากกินป่นเลยไหม อยู่บ้านเฮามีผักบ่ อยากกินป่นแจ่วผักแป้นเด้สาวหลั่น จัดไปเนาะ มันครับ หากันต่อครับ ด้านหน้าเอิ้นว่าฝายบ้านแขครับ ตรงกันข้ามนั่นก็คือดงใหญ่ป่าเห็ดครับ สุดซอยหมดเลยครับ กลับมาถึงเห็ดองค์นกบ้านบ่าวยงครับ <laughs> อันนี้คือเห็ดหลังอ่อนครับ แกงแซ่บคือกัน บ่ต่างจากเห็ดหลังแหล่หรือว่าหน้าแหล่ครับ ออกจะเหนียวๆกรุบๆ ผู้เฒ่านี่มักคักเลยครับ เห็ดบ่ขมนะครับ รสชาติดีครับ
<laughs> ตาดีเนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งดีๆนะ ที่ผมกับสลันหามาฝากนะครับ เห็ดมื้อนี้หลากหลายแฮง มีทั้งเห็ดกินได้และกินบ่ได้ครับ ที่ถ่ายทำลงให้พี่น้องได้เบิ่งในมื้อนี้นะครับ ส่วนเห็ดที่กินได้ก็พยายามเบิ่งดีๆเด้อครับ เพราะว่าช่วงที่เห็ดวายนี่จริงๆ เห็ดบ้านเฮาสามารถกินได้หลากหลายเนาะนะครับ แต่เห็ดใดกินบ่ได้ก็พยายามเบิ่งดีๆครับ สังเกตดีๆ บ่ซั้นอาจสิอันตรายนะครับ มื้อนี้เห็ดที่ได้หลักๆก็คือนี่ครับ เห็ดเข้าไข่หรือเห็ดโพนนะครับ ตามมาด้วยเห็ดหลังแหล่หรือว่าเห็ดหน้าแหล่ครับ แต่ละหม่องเอิ้นบ่คือกันครับ นี่สองเห็ดนี่ลักษณะคล้ายๆกันครับ แต่ความแซ่บต่างกัน อันนี้หอมกว่าครับ อันนี้บ่ค่อยหอม แต่ว่านุ่มเหนียวเวลาแกงแซ่บ แต่อันนี้เวลาแกงแข็งๆ บ่ค่อยแซ่บครับ นิยมนำไปปิ้งป่น แซ่บคักเลยอันนี้ แล้วก็มาถึงเห็ดผึ้งตองแดง นี่ที่เด็ดครับ เห็ดราคาแพง มีแค่นี้ดอกเดียว <laughs> รสชาติบ่ขมครับ คล้ายๆกับเห็ดผึ้งข้าว แซ่บครับ แล้วก็มีเห็ดผึ้งตับควายครับ หรือว่าเห็ดตับเต่านี่ครับ สะออนแฮงดอกนี่ เนียนแฮงครับ ออกเหมือนกับฮากไม้เลย เห็ดชนิดนี้ แต่ก่อนที่เฮาถ่ายช่วงแรกๆเนาะ บ่ค่อยมีคนนิยมกินครับ เพิ่นว่าวิธีการเฮ็ดกินยากนะครับ แต่ซุมื้อนี้ปาดใส่น้ำผัดเลยครับ แซ่บอีหลีครับ เอาเฉพาะดอกตุ่มๆสิครับ แต่ดอกบานๆเนี่ยเพิ่นก็จะไปเฮ็ดเชื้อ แล้วก็มีเห็ดถ่านเป็นบางส่วนครับ ถือว่าหมานเติบอยู่ดอก เฮาไปกันหลายจุดครับ มาตั้งแต่ป่าบ้านอะลางครับ ออกมาทางบ้านแค แล้วก็ไปดงบ้านยางกุดนะครับ กับพ้อพี่น้องหลาย ชาวบ้านก็มาหาเห็ดคือกันหลากหลายนะครับ พอได้พออยู่พอกินแบ่งกันไปครับ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ผมก็สลาลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มันๆ มาเบิ่งเห็ดรวมครับ นี่ครับเห็ดรวมเฮาครับ ส่ำนี้ก็ถือว่า โอ้โห หลายเติบเลยครับ เพราะว่ากะต่านี่จะอ้วน แล้วก็ฟุ้งขึ้นเทิงๆนะครับ
ช่วงนี้เห็ดมันบ่ค่อยมีปานใดเนาะ